แกหัวเราะหัวเราะแบบ
อุทิบนี่
ว่า
ก็ป๊อปโกะไงอยู่นะ
เที่ยวกะรีดผ้าอะไรเสร็จเดี๋ยวจะพาไปเดินไปถึงตึก
เร็ว ใครๆเขาก็มีป๊อปโกะนะ
เลย
ฮะ
มันมือมันไม่จับไม่งอขายันน่ะ
ไม่เอาเหรอเอาป๊อปโกะหน่อย เนี่ย
อุตส่าห์ไปซื้อให้ตั้งไกล
เร็ว อยู่นะ
ซื้อจนได้ของแถม
ป๊อปโกะ
เอาจับจับหนูว่ามือจับเอามือจับ มือจับ
โอ้เดี๋ยวนี้กลัวไงยัดเงินแม่เลยโดนโดนทัวร์ไปไม่รู้เรื่อง
จะเอาอันนี้เอาป๊อปโกะไม่เอา
ยิ้มมะละกอเดี๋ยวหั่นไปหน่อยนึง
อันไหนป้องเหน่งไหน
อ่ะป๊อปโกะ
ป้องเหน่ง
เดี๋ยวเฮียขึ้นไปเปิดฝาน้ำซุปทิ้งไว้ก็ได้มันเย็นๆ
นี่ไงยูน่าป๊อปโกะเร็วมาม่าซื้อให้ เร็วป๊อปโกะเร็วมาม่าซื้อให้
เดี๋ยวนะ
ถีบทำไมอ่ะลูก
นี่เอามาอันนี้เอานี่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 
เร็วป๊อปโกะนี่ไงป๊อปโกะอ่ะ
ไม่สนใจ ไม่สนใจ